สวัสดีครับคลิปนี้หลังจากมาสัมภาษณ์อาจารย์เบิร์ด ดิถีนครราชธาตุนะครับคนที่สะสมหิน ที่มีพลังงานต่างๆตามความเชื่อของอาจารย์เบิร์ดนะครับวันนี้ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วไม่ได้มาเลยถือโอกาสมาเยี่ยมในฐานะที่อาจารย์เบิร์ดพาไปดูของพิศวงที่อำเภอศรีสวัสดิ์ครับอาจารย์เบิร์ดครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์เบิร์ดครับหลังจากออกคลิปไปนี่มีคนมาเยี่ยมชมที่นี่กันเยอะไหม
เยอะมากเลยครับ
ขนาดไหนครับ
ก็เข้าทั้งปีครับเข้าออกเข้าออกทั้งปี
ขนาดไม่ได้ลงเบอร์อาจารย์ไว้ไม่ได้ลงเบอร์อาจารย์ไว้เขาหาได้ยังไง
ตามครับตามมาพอรู้จักคนก็พากันเข้ามาเพราะว่าเขาติดตามอาจารย์อยู่
ครับ
แขกผู้ใหญ่ที่มานี่ทุกคนเนี่ยติดตามอาจารย์อยู่ แทบทุกคนครับพอพูดถึงอาจารย์ TraiThep โอ้ไตรเทพ
อ๋อเขาเขาดูคลิปผมแล้วตามมาดู
เขาตามมาดูแล้วเขามาเจอเขาว่าสนิทอ่าผมรู้จัก
ผม ครับ
สรุปแล้ว ท่าน TraiThep นี่ดังนะเขาอยากเจอหน้าเนาะแขกผู้ใหญ่อยากเจอหน้าเลยนะอยากเจอหน้าแต่ว่าคือมัน
<laughs> คือคือเขาดูแต่ดูเขาดูคลิปของอาจารย์ก่อนแล้วก็มาตามมาดู
ครับ ครับเขาก็ติดตามก่อนติดตาม
อาจารย์ อาจารย์ไอ้พวกแขกผู้ใหญ่ที่มาดูนี่เขาเชื่อยังไงครับเขามาถึงปุ๊บเขามีประสงค์มาส่งอะไรที่มานี่
เขาเข้ามาเสร็จแล้วเขาก็ท่านก็ขนลุก ขนลุกเดินลูบลูบแขนดูพอลูบแขนเสร็จแล้วปุ๊บก็เออแปลกนะที่นี่
ครับผม ครับผม ครับ
มองซ้ายมองขวามองรอบบ้านเลยครับ
ครับ
แต่แปลกแปลกมาก
ครับ
แต่ก็ไม่เคยเจอแบบนี้ครับ <laughs> แบบที่แบบที่ผมจัดผมจะใช้
ครับ
พลังงานใช้หินใช้อะไรทั้งหมดครับ
ในในในนี้เลย
ครับผม
อาจารย์หลังจากที่ออกคลิปไปแล้ว มีคนมาแบ่งไปเยอะไหม
ส่วนใหญ่ผมก็จะเก็บไว้ในอุทยานผมผมจะไม่ค่อยแบ่งใคร
ครับผม
ไม่ค่อยแบ่งแต่ว่าก็ก็มีบ้างครับ
ครับผม มีบ้างเป็นบางชิ้น
ครับที่ว่าเขาเช่าไป
เขาเช่าไป อาจารย์แล้วมีมาเพิ่มไหม มีที่ได้มาเพิ่มอีกไหมครับว่าไปเจอที่ไหนที่ไหนได้มาเพิ่มเติมเข้ามาในนี้
มีครับผม
ไปไปเจอที่ไหนมาครับ
ส่วนใหญ่ก็ ประเทศนอกที่ว่ามีพรรคพวกอยู่ทางประเทศนอกเขาก็เสนอเข้ามา
ครับ มีคนที่เล่นหินเหมือนอาจารย์
เหมือนครับแต่ว่าเขาไม่รู้ถึงพลังงานส่วนผมเป็นคนรู้ก็เลยขอแบ่งเขาได้
ครับ ไม่แพง
ไม่แบ่งครับ
แต่ก็ก็หนักเหมือนกันนะครับ
ก็ <laughs> หลักหลักแสนหลักหมื่นมีนั้นครับ
หลักแสนหลักหมื่นมีนะครับอาจารย์อ่ะอย่างที่ให้ผมนี่เป็นอะไรครับเมื่อวานนี้อาจารย์ไม่เมตตาให้ผมเนี่ยอะไร
อาเกตบอสวนา อาเกตบอสวนานี่หมายความว่า เจ็ดวันจะอยู่ในสี่คนนี้ครับ
อ่า
ถ้าอาจารย์แฟนไปนี้เจ็ดวันทุกเจ็ดวัน อ่าเช่นว่าตัวอย่างผมวันอาทิตย์
ครับครับ
ผมต้องใช้สีดำเพราะว่าสีดำเป็นสีร่ำรวยของคนวันอาทิตย์
ครับ ครับ
ผมก็จะเน้นสีดำ
อ่า
อะไรนิดหน่อยผมก็จะมีดำติด
ครับ
ถ้าสีกาลกินีของคนวันอาทิตย์เช่นสีชมพูหรือสีฟ้าเนี่ย
อาจารย์จะไม่ใส่เลย
จะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่
ครับผม
ผมจะใช้ตามฮวงจุ้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องมีเจ็ดวันเจ็ดวันอ่าถ้าอาจารย์
ครับ
TraiThep เกิดวันอะไรก็คืออยู่ในเจ็ดวันเนี่ยเป็นสีเศรษฐีต้องมีอยู่สี่หนึ่ง
อ่า อ๋อคือคือให้ให้ให้ครอบจักรวาลไปเลย
ครบจักรวาลหมด
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาชมนะครับว่า หินทรงพลังของอาจารย์เนี่ย มีมากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ไล่มาจากหน้าประตูด้วยเลยดีกว่าอาจารย์อาจารย์เดี๋ยวโชว์นี้ก่อน
ครับผมเอาอันนี้ก่อนอ่าอันนี้
โชว์นี้ก่อน
อันนี้บอสวนาเป็น อันนี้เป็น ควายธนู แต่ว่าควายธนูนั้นเป็น ไม่ได้ปั้นด้วยดิน
ครับ
แต่เป็นอาเกรดควายธนูเลยครับบอกควายธนู
ครับผม ครับ
ถ้าส่องจะเจอตัวควายเข่าเข่าแล่มนี่ครับ
อ๋อข้างในเนี่ย
ควาย เนี่ยครับ
แล้วอาจารย์จินจินตนาการของของคนจะมองไปนะครับ
รูปเข่าแล่มเลยครับ ครับผม
อาจารย์มองเป็นควายธนู
ครับผมเป็นควายเลยครับเป็นเป็นเข่าเป็นอะไรเป็นตัวเลยครับ
นี่นะครับ ครับ ครับ
แต่อันนี้ ผมพกไปมีคนเห็นควายเดิน
เดินตาม
ฟัง ครับเห็นคนควายเดินผมก็เลยเอามาไว้บ้านก็ผมไม่แน่ใจ
ครับผม
เดี๋ยว เห็นคนเขาว่าควายธนูดุร้ายแต่ว่าอันนี้ไม่ดุครับ
ครับผม
นี่จะเป็นสีของเขาเลยแต่ถ้าออกปุ๊บไม่มีอะไรเป็นสีดำๆอ่า
ครับผม โอเคครับ อ่ะในนู้นเนี่ยในนู้นอาจารย์มีอะไรครับ
อันนี้ ถ้าอันนี้เป็น เขี้ยวเหล็กไหล
เหล็กไหลที่มีลักษณะเป็นเขี้ยว
ครับผมเป็นเขี้ยวเป็นสีปีกแมงทับครับ
ครับ
เป็นเขี้ยวเลยครับอันนี้ อันนี้เป็นเขี้ยวเลยครับ นี่ครับ
เป็นสีปีกแมงทับนะครับ
ครับผม เป็นเขี้ยวเลยครับ
ครับผม ยังไม่จบครับอาจารย์ที่ข้อมืออาจารย์เป็นอะไร
อ่าอันนี้
ที่ข้อมือก่อนนะครับเมื่อคืนนี้ไม่ชัดเจนนะครับ
อันนี้คือมาลาไคครับ อันนี้เป็นมาลาไค
ครับผม
อันนี้เป็นไหมทอง
ครับผม
อันนี้เป็นเหมือนกันครับเป็นอาเกรดบอตวานาเหมือนกัน
ครับผม ครับ
ผมก็จะใส่ไว้
ครับผม
ถ้าชุดที่ขึ้นไปเมื่อวานเป็นคนละชุดครับ
ครับคนละชุดกันโอเคครับอาจารย์
ครับ
สร้อยที่คออ่าแขวนสะพายแรกนี่คืออะไรครับ
ก็คือแร่เหล็กไหลเหมือนกันครับ
นี่ นี่นะครับเราจะไปหาอาจารย์เราจะเจออย่างนี้
นี่ ครับผม จะเป็นสีปีกแมงทับแต่ถ้าอยู่ข้างบนอากาศเย็นเขาก็จะขึ้นเป็นสีนี้มากมาก
หนักกว่านี้นะครับสีจะแสดงออกชัดนะครับ
ครับผม ครับผม
อาจารย์ทำไมแขวนเยอะขนาดนี้
พลังงานของผม ซึ่ง ผมจะไม่เหมือนชาวบ้าน
ครับ
ที่ไม่เหมือนชาวบ้านวันนี้จะมาทดลอง
ครับ
แต่ว่าห้ามดราม่าผมนะเพราะว่าผมทำตั้งอายุสิบเอ็ด
ครับ
ผมจะแคะหูไม่เป็นเพราะว่าแคะหูแล้วไม่คือผมจะให้แมลงชนิดที่แคะเข้าไปยันหัวสมองผมเนี่ยแคะแทน
ครับ ครับ ครับครับ
อ่าวันนี้น้องดิว เนาะน้องดิวมา
เดี๋ยวยังยังอันนี้เก็บไว้ทำตอนจบ
ดู อ่าครับผมได้ได้
ครับ
อันนี้เดี๋ยวจะทำใส่อ่านั่นให้เลย
อาจารย์อ่ะไล่จากมุมนี้เป็นอะไรเลยครับ
อันนี้
อ่ะเนี่ยเนี่ย ในในไล่ไล่จากตรงนี้ของที่ที่นี่แหละครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นแร่เหล็กไหลเหมือนกันครับ
ครับผม
กลุ่มถ้าอันนี้เป็นหินเจ้าน้ำเงิน
อันนี้ภาษาที่ที่เขาเรียกในวงการสร้างวัตถุคนคือเจ้าน้ำเงิน
ครับหินเจ้าน้ำเงินครับอันนี้
ครับผม
แล้วส่วนอันนี้ก็ จะเป็น โป่งขามครับ
อันนี้เป็นโป่งขาม
ครับผม อันนี้เป็นโป่งขาม
ครับ
อันนี้ถ้าเกิดอยู่ข้างทางไม่มีคนสนใจต้องมาไล่ดู
ครับผม
มาปัดไล่ดูถึงจะเจอ
เอาอยู่ข้างทางไม่คนไม่สนใจ
ครับผมเพราะว่าเป็นแค่หินธรรมดาแต่พอไล่ดูแล้วจะมีความงามเท่าเพชรครับ
ครับผม ครับผมอันนี้โป่งขามนะครับ
ครับ
อันนี้เจ้าน้ำเงินนะครับที่ใช้ผสมในพระกริ่งนะครับ
ครับเป็นเจ้าน้ำ
เป็นเป็นโลหะนะอาจารย์เนี่ย
ไม่ครับเป็นหินครับ
เป็นหินเจ้าน้ำเงินนะครับโอเค อ่ะ จากนั้นเรามาตั้งแต่ประตูบ้านเลยเข้าประตูบ้านนี้เจออะไรครับอาจารย์
อ่า ครับตัวบ้านนี้ก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นแร่เหล็กไหลครับ
อ่า อาจารย์แรกเหล็กไหลอาจารย์ไปเอามาจากที่ไหนบ้างครับ
ส่วนใหญ่แล้วก็จะ ทั่วไปครับ
ครับ
ทั่วไปถ้าอันนี้ผมจะนับถืออยู่ที่เขาอึมครึม ทำทำหนึ่งสองสาม
ทำเขาอึมครึมหนึ่งสองสาม
ครับผม ครับผม
ครับผม
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นดวงที่ถ้าจับมากก็จะเป็นสีฟ้าขึ้นมาเป็นหินที่ใช้พลังงาน
อ่ะ อันนี้อาจารย์เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นหินครับก้อนหนึ่งห้ากิโลต้องกลึง
ครับ ครับ
มากลึงจนจนเหลือเท่านี้ก้อนประมาณ สิบกว่ากิโลมากลึงเหลือห้ากิโลก็เท่านี้ห้าโลครับ
ครับ ด้านในเป็นอะไรครับอาจารย์
เขาอมอยู่แต่ไม่รู้ว่าอมอะไรอยู่ครับ
ครับผม
อมน่าจะเป็นอมแร่อมอะไรนะครับ
ครับผม
แล้วก็อันนี้ก็เป็นแร่
เป็นก้อนแร่
นี่ครับ แร่เลยครับเป็นเสาขึ้นมาเลยปัดมาเลยครับ
นี่นะครับสำหรับคนชอบอ่ะและอันนี้ในนี้อันนี้อาจารย์เป็นอะไรครับ
อันนี้เหล็กไหลองค์ใหญ่
เป็นเหล็กไหลองค์ใหญ่อันนี้มาเอามาจากไหนครับอาจารย์
เกือบยี่สิบโลของเขาอึมครึมครับ
ครับของเขาครึม
เป็นเป็นแม่เขาเลย
ครับผม
<laughs> คือเกือบยี่สิบโล
ครับ อ่า จากนั้น
ถ้าอันนี้
อ่ะที่ในตู้นู้นอาจารย์เป็นอะไร
ในตู้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแร่เหล็กไหลทั้งหมดครับ
เป็นแร่เหล็กไหลทั้งหมดเลยนะครับ
ทั้งหมด
อ้าว
มีแต่อันนี้เป็นเมืองเกล็ดแก้วมรกต
ครับ
เก่า
อาจารย์ก้อนนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็น พระธาตุศิวลีแต่
พระธาตุศรีวลี
ครับออกดอกเป็นดอกกุหลาบครับ
ครับ อ่า อันนี้ครับอาจารย์
อันนั้นเป็นเกล็ดแก้วมรกตครับ
เกล็ดแก้วมรกตเขาเชื่อว่าไงครับอาจารย์
อันนี้ร่มเย็นครับ
ร่มเย็น
ครับผมอันนี้จะจะร่มเย็นมาก
ครับ เกล็ดแก้วมรกตนะครับ อ่าอันนี้ครับอาจารย์เหมือนเหมือนลายไม้นี่
ครับอันนี้เป็น เสาหลักเมืองพญานาคครับ นาคราชครับ เสาหลักเมืองนาคราชอันนี้เหล็กไหลผมไปเอามาจาก เขตของ เขาเรียกว่าเขาตะฤษีเขาตะฤษีนี่ตำนาน
ครับ
หรือทุกวันนี้คนห้ามเข้าเพราะเป็นเมืองผีดิบ
ครับ ครับ
อ่าอันนี้เขาเป็นไม้ อ่าอันนี้ผมก็
อ๋อ อันนี้เป็นไม้นะครับ
ครับผม
ไม้กลายเป็นหินเหรอครับอาจารย์
ครับผม
อ๋อโอเคครับ
อ่าติดแล้วครับอันนี้ อันนี้เริ่มติดแล้ว
ไม้กลายเป็นหินแม่เหล็กดูดติดนะครับ
ครับผมไม่ไม่ค่อยติดครับแต่ว่าถ้าต้องต้องลูบไล้ให้เขาเหมือนเขาจะมีพลังงานขึ้นมา
ครับ
แล้วเขาก็ค่อยติดครับ
อาจารย์นี่เหล็กไหลน้ำเหรออาจารย์
เหล็กไหลน้ำครับเดี๋ยวผมพาท่านอาจารย์ไป ไปดูได้ครับไป
มีโอกาสมีโอกาสนะครับ
ไปขอครับผม ครับผมไปขอได้ครับ ไปขอที่ถ้ำเลย
อันนี้ที่ถ้ำนี่นะครับเหล็กไหลน้ำ
ครับผม อยู่ที่ข้างบนนั่นนะครับที่ว่าใต้มาจากสระน้ำมรกต
ครับ
ครับตรงนี้
นี่ อ่ะถัดไป อ่ะก้อนนี้ครับอาจารย์
ฝรั่งส่วนใหญ่จะชอบเพราะว่าท่านเอาดอลลาร์มาให้ผมก็จะใส่กรอบไว้
อ่ะ ครับ นี่ฝรั่งบินมา
กลุ่มของนู่นครับกลุ่มของคนข้างหลังใส่แว่นครับ
ครับผม
<laughs> ที่ว่าเขามีพระดีๆเดี๋ยวทำรายการนั่นแหละครับ
ครับผม อ่า
อันนี้ก็เป็นแร่เหล็กไหลทั้งหมดครับ เป็นแร่เหล็ก
อันนี้ก้อนอะไรครับอาจารย์
อันนี้เป็นโป่งครับ
เป็นโป่ง
ครับผมเป็นโป่ง
ครับ
โป่งขามแต่ว่าเป็นโป่งปลวก เป็นโป่งปลวกครับ
เป็นโป่งปลวกนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังนี้นิดนึงครับว่าเป็นอะไรครับ
ครับผม
นี่ครับอาจารย์ตรงนี้
อันนี้ถ้าปิดไฟแล้วก็จะมีแสงขึ้นมาอันนี้
อันนี้ครับที่เราถ่ายทำไปวันก่อนหน้านี้นะครับ
ครับผม
ถ้าดูคลิปนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีสัมภาษณ์คลิปกลางคืนนะครับ
อ่าครับ อ่าอันนี้ก็จะเห็นพระที่แกะไว้ก็จะเป็นองค์มีแสงขึ้นมาเลยครับ
ครับผม
อันนี้ก้อนใหญ่อันนี้แกะ
เป็นหินใช่ไหมอาจารย์
เป็นหินครับเป็นหิน
เป็นหินชนิดหนึ่งนะครับ
ครับผม เป็นหินชนิดหนึ่ง
นี่นะครับอาจารย์ก็
ผมเปิดไฟแล้วนะครับ
โอเคครับ อ่ะอาจารย์อย่างอย่างกับตรงนี้เป็นอะไรครับ
ตรงนี้เป็นแท่นในระบบผมเวลาต้อนรับแขก
ครับ
ก็อันนี้เป็นอ่าง
ครับ
อันนี้เหล็กไหลรวมกันเกือบทั้งหมดครับอันนี้เป็นโป่ง
ครับ
อันนี้เป็นโป่งอันนี้เป็น อ่า อันนี้เป็นแร่ไพไลท์ครับ
ครับผม
แร่ไพไลท์แล้วก็มีน้ำหนึ่งซึ่ง ทำน้ำมนต์ทำน้ำมนต์ผมก็คือคนมาเขาต้องขอน้ำมนต์ผมไม่รู้จะทำไงเพราะผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ผมก็เอาน้ำสะอาดมาใส่โดยล้างให้เกลี้ยงเลยแช่ไว้พักหนึ่งแล้วก็ให้เขาตักน้ำไป
ครับ ก็เอา ครับ ครับ
ตามความเชื่อของแต่ละคน
ครับผม อันนั้นก็เป็นแร่เหล็กไหลต่างๆนะครับอาจารย์ที่ใส่ไว้
ครับผมเป็นแร่เหล็กไหลต่างๆ
ครับไอ้ที่เป็นเหมือนแก้วนู่นอะไรครับอาจารย์ ที่เป็นแท่งอ่ะอันนั้นนะครับ
อันนั้นนำมาจากนนครับประเทศนอกเหมือนกันอันนี้เป็นเขี้ยวหนุมาน
ครับ เป็นเขี้ยวหนุมาน
หรือหยดน้ำพระอินทร์
หยดน้ำพระอินทร์
ครับผม
คือเขาจะเรียกชื่อให้เป็นมงคลไว้ก่อนนะครับ
ครับผม
ส่วนจะชื่อทางวิทยาศาสตร์ยังไงนี้ก็คือเป็นที่รู้จักทั่วโลกแต่คนไทยเรียกให้เป็นมงคลไว้ก่อน
ครับผมหนักมากครับหนัก
ครับผม
ยี่สิบโล
อ่ะในนี้ลูกแก้วอะไรครับอาจารย์
อันนี้เป็นลาพิสแล้วก็เป็นหยกมุกดา
ครับผม
แต่ละอย่างจะ ไม่เหมือนกันครับแต่ว่าผมก็เก็บสะสมไว้
เฮ้ยอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้อาจารย์แกะแกะเป็นรูปนี้เหรอครับอาจารย์อาจารย์
ไม่ ไม่ได้แกะธรรมชาติครับ
อาจารย์หยิบให้ดูหน่อยครับ
อันอันไหนครับ
ไอ้พวงนั้นพวงนั้นพวงนั้นครับ นี่นะครับ
อันนี้เป็น เป็นเหล็กไหลครับส่วนอันนี้เป็น
ครับ
หลักเป็นวิทยาศาสตร์ช่วย
ครับ อันนี้เขาอาจารย์ไปแกะมาครับ
ตามฮวงจุ้ยครับเราให้แกะให้เขา
ครับผม ครับ
เจ้าของอยู่ประเทศนอกครับ
ครับ
<laughs> ยังไม่ได้เข้ามาเอา
ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินดูอีกด้านหนึ่งนะครับ
ครับ
นี่เกจิมาเยี่ยมที่นี่ไม่น้อยนะครับ
ครับ ก็จะผัดกันไปผัดกันมาครับ
ครับผม ด้านหลังนี่เป็นอะไรครับอาจารย์
ด้านหลังก็จะเป็นหิ้งพระของพี่สาวที่นั่งสมาธิครับ
ครับผม
แล้วก็ แขกญาติธรรม
อ่ะตรงนี้เป็นอะไรครับอาจารย์มาตรงนี้นิดนึงครับ
อันนี้เป็นบาร์เป็นบาร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีผลไม้มีอะไรวางไว้
ครับ
หมากพลูทุกอย่างเป็นบาร์ส่วนตัวของท่านเลย
อาจารย์อาจารย์พวกนี้ต้องบวงสรวงหรือเซ่นไหว้ด้วยอะไรครับ
ทุกอย่างครับ เพราะว่าหัดมาให้ทุกอย่างใช่ไหมน้ำทุกอย่างครับน้ำเอ็มร้อยน้ำโสมหรือว่าผลไม้ลูกไม้ทุกอย่างครับ
ที่เรามี
ครับผม ได้ทั้งหมดครับ
นี่ นี่นะครับ เป็นความเชื่อของอาจารย์เบิร์ตนะครับ
นั่นก็ครูบาอาจารย์ผมพระองค์โน้นที่อยู่ในรูป
ครับ ในรูปนี่ใครครับ
ครูบาอาจารย์ใหญ่
ผู้หญิงเนี่ยนะ
ผู้ชายครับแต่ว่าเป็นทรงผู้หญิง
ผู้ อ๋อผู้ชายเหรออาจารย์
ผู้ชายเป็น
อันนี้ยังอยู่ไหมครับอาจารย์
อยู่ครับ
อยู่ที่ไหนครับ
ยังอยู่ครับโลโก้ที่ผมให้ใช้ท่านให้ผมใช้
อ่า
ครุฑที่ว่าหลายพันปี
ครับ
ท่านให้ผมใช้อยู่
นี่นะครับ
เข้มครับอันนี้
เป็นเป็นคนที่ไหนอาจารย์
ท่านอยู่เข้ามงกุฎ
เขามงคุด
เป็นราชวงศ์เป็นราชวงศ์กลุ่มราชวงศ์โบราณ
ครับผม
แต่ว่ามาจับคนทรงอยู่ เพราะว่าไม่งั้นก็คุยกับผมไม่ได้ผมบอกว่าจับเถอะ
อันนี้อันนี้เขาเป็นร่างทรงไหม
ร่างทรงครับ
ร่างทรงใครอาจารย์
อันนี้เจ้าพี่แก้วเพชรนรี
ครับผม นี่นะครับ มีโอกาสจะไปเยี่ยมสำนักนะครับ นี่ถ้าท่านดูอยู่นะครับ
ครับรู้แล้วครับ รู้
นี่นี่นี่ถ้าท่านดูอยู่นะครับ จะพาไปเยี่ยมที่สำนักนะครับ นี่เป็นหิ้งพระของอาจารย์นะครับ
ของพี่สาวมานั่งสมาธิครับ
ครับผม อ่ะอาจารย์ก้อนนี้เป็นอะไรครับ ก้อนใหญ่นี่
อันนี้เป็น อ่าเสียนนาคราชครับ
เศียรนาคราช
ครับผม
อาจารย์จินตนาการไปเองหรือเปล่าครับ
เป็นเสียนนาคราชเพราะว่าเขาเข้าฝันตอนไปไปเอามา
ครับ ครับ ไปเอามาที่ไหนอาจารย์ นี่นะครับ
อันนี้สั่งมาจากนอกเหมือนกันครับ
สั่งมาจากเมืองนอกนะครับ
ครับผมอันนี้หนักจนไม้ไม้แบะเลยครับไม้หน้าหน้านี้แบะเลยครับ
หนักจนไม้แบะเลยนะครับ
แต่ว่าไม่หนักนะครับถ้าอุ้มนี้อุ้มไหวแต่ว่า ไม่รู้เป็นอะไรไม้แบะ
ครับผม
ไม้แบะต้องเอาหินนุ่นไว้หมดเลยครับ
ครับผม นี่นะครับ เป็นความเชื่อความศรัทธาของอาจารย์เบิร์ตนะครับ
ครับ
อาจารย์ไม้นี่เห็นสวยงามหรือมีพลังครับเถือมา
เอ่อมีพลังครับอันนี้
ไม้แต่ละท่อนมีที่มา
มีที่มาบางทีไปคาอยู่บนน้ำยอดไม้แต่ว่าอยู่คนละต้น
ครับ
ก็คืออันนี้
นี่นะครับ
นี่ครับ อันนี้
อ่า
นี่ครับเป็นหน้ากากเดอะเมสหน้ากากเทวดา
อ่าอาจารย์อาจารย์อาจารย์มาทำไมอันนี้
เขาเข้าฝัน
ครับ
แล้วก็ให้คนไปเอามาเขาเจอที่ยอดเขาก็เหมือนจะ
ครับ ครับ นี่นะครับ
จะเห็นอยู่
อ่านี่นะครับ
อันนี้ก็เลยเก็บบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไว้ทำให้ดีเลย
ครับผม
มาพร้อมพญานาค มาพร้อมพญานาคครับ อันนี้ เราก็เลยมาตั้งไว้แปะทองแล้วก็ทำที่ตั้งไว้ตรงนี้
ครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูก้อนหินอีกก้อนหนึ่งครับ ที่อาจารย์บอกว่าเป็นหินพญานาคนะครับ เดี๋ยวเราจะ
ครับผม
พักภาพแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ ก้อนหินพญานาค อาจารย์อาจารย์ตรงนี้ได้มาจากไงครับ เห็นยังไงครับ
อันนี้อยู่เส้นศรีสวัสดิ์
ครับ
ทีนี้ผมไป บวงสรวง
ครับ
นั่งรถ ผ่านไปได้ประมาณสัก สามสิบหรือห้าสิบเมตร
ครับ
ได้ยินเสียงคนตะโกนว่าไปด้วย
ครับ
รถสะเทือนนะครับเป็นรถอีซู
ครับ
ทีนี้ผมก็หันค่อยๆหันเจอดวงไฟดวงแค่นี้พออยู่ไกลผมก็เลยบอกว่าผมไม่มีเวลาจอดดูเดี๋ยวขากลับจะแวะ
ครับ ครับ
พอแวะมาแล้วผมเห็นท่อนหาง ผู้ที่เรียกผมคือท่อนหาง ผมก็มาจอดดู
ครับ
พอมาจอดดูเสร็จแล้วอู้ หางสวยเอาละตอนนี้เนี่ย เอาแน่เอากลับไปบ้าน พอบอกว่าจะเอากลับไปบ้าน อ่า ท่อนกลางเห็น
ครับ
ท่อนหัวเห็น
ครับ
แต่ที่แปลกครับเขาเอาเกล็ดมาให้ผมก่อนสองปี
เกล็ด
เกล็ดอยู่ตรงกลาง
ครับผม
อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะเดินดูนะครับ
ครับผม เนี่ยครับ เด็กคนนี้มาอยู่กับผมสองปี อันนี้คือขยับได้ ไม่ผิดครับ
เนี่ยนะครับ
ครับผมหนักครับหนักมากเขามาอยู่กับผมสองปีก่อนที่ตัวเขาจะมาผมก็ไม่รู้เป็นอะไรเพราะแปลกๆผมก็ไว้ในบ้าน
ครับ ครับผม
พอเกล็ดเข้ามาเสร็จปุ๊บผมก็ เอามาก็เอามาวางพอดีเนี่ยครับถ้าถ่ายตรงนี้ไปแล้ว
ครับ
ก็จะเห็นว่าเป็นตัวเลื้อยหลายเมตร
ครับผม อาจารย์ไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะตรงนี้
ไม่ไม่ครับแค่แค่ขัดตรงนี้เพราะว่าเป็นตะกรังเหมือนเกล็ดแต่ถ้าไม่ขัดนี้จะดูขลังมาก
ครับ
ทีนี้ผมไม่รู้ผมคิดว่าหินผุ
ครับ
อ้าวหินไม่ผุ ผมก็เลยตกแต่งให้แบบขัดให้สวยหน่อย
อาจารย์อาจารย์ไม่ได้เซาะร่องนะเนี่ย
เขาเป็นเขาเป็นเกล็ดร่องมาเลยครับแต่ว่าแค่เอาเกล็ดออก
ครับ
เอาเกล็ดออกเฉยๆหินเป็นเขาจะเป็นถ้าหินตรงนี้เขาจะเป็นสภาพแบบนี้ครับ
อันนี้ไม่ได้เซาะร่องอะไรเลยนะครับ ครับผม
งอนเขาก็ยาวนะครับ
นี่นะครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับ อาจารย์มีคนมาขอหวยไหมเนี่ย
ผมขอเช่าเลย
ฮะ
ขอหวยด้วยขอเช่าเลย
นี่ขอซื้อทั้งก้อนเลยเหรอ
ครับผมเขาเป็นอุทยานใหญ่
อ่า
แต่ผมบอกว่าไปไม่ได้แล้วก็ท่าน อ่า ไม่เอ่ยชื่อครับท่านก็จะขอได้ทำห้องกระจกครอบแล้วก็ให้คนมาบูชา
ครับผม
ท่านสร้างโรงแรมใหญ่ที่ภูเก็ต
อ๋อ นี่นะครับเป็นอาจารย์ไม่ได้ขูดเขิดเป็นร่องรอยเลยนะครับ
อันนี้หินนี่เขาก็จะเป็นภาพเขาแบบนี้แต่ว่าแค่ตกแต่งว่าขัดให้เลี่ยมเฉยๆเขาก็จะอยู่ลายเขาแบบนี้เป็นหินชนิดนี้
คือ นี่นะครับ
ฟอสซิลครับเป็นประเภทฟอสซิล
นี่
มีขามีอะไรพร้อมครับ
นี่นะครับ นี่นะครับแล้วแต่จะจินตนาการไปนะครับ
แล้วผมก็อ่าเอาแท่นมาให้เขา
อาจารย์ตอนตอนตอนย้ายมาอาจารย์ต้องบวงสรวง
ต้องครับต้องเลี้ยงต้องบวงสรวงเขาอยู่แล้ว
นี่นะครับเป็นกว่า
คือความเชื่อคือคนมีคนมาคนหนึ่งจากภาษามาเหมือนชักอยู่ข้างในแล้วก็พูดภาษาอื่น
ครับ ครับ ครับ
ก็บอกจะมีพญานาคใหญ่มาอยู่บ้านผมหนึ่งองค์ผมก็เลยให้ทำอ่างผมเลยทำอ่าง
ครับ
ทำอ่างไว้ตรงนั้นนะครับ
ครับ
ผมก็ไม่คิดว่าองค์นี้จะมา แล้วก็ไม้ก็มาตามเนี่ยครับไม้นั่น
ไม้ไม้พญานาค
พญานาคเลยครับมีปากมีงอนมีอะไรหมด
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆอีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวอาจารย์พาไปนิดนึง เนี่ยนะครับเป็นท่อนไม้
ครับผมแต่มีปากเนี่ยถ้าดูตรงนี้จะรู้มีตามีปากมีทุกอย่างครับ
อาจารย์นี้ไปงมได้มาจากไหนครับ
ไม่ครับเขาอยู่ในป่า
ครับ
เขามาพร้อมหน้ากากเทวดาเขา
ครับ
มันจะเข้าฝัน
ครับผม
มันจะเข้าฝันอยู่
ครับ
แล้วผมก็เอามาถ้าถ้าตรงนี้จะเห็นชัดเห็นปากนะครับเห็นปากอ้าเห็นเคี้ยว
ครับ อาจารย์คนอยู่ที่นี่เจอปาฏิหาริย์เยอะไหม
พี่ตามแทบทุกวัน
ครับผม
อ่าก็มี แขกเจอเมื่อคืนนี้มานั่งอิงให้เลย
ครับผม
ผมมานั่งอิงเต็นท์ให้เลย
ครับผม
เพราะว่าแขกญาติธรรมนี่เขามาประจำ
นี่ อาจารย์ถ้ามีมีคนมาขอเข้าชมจากทางช่องนี้ต้องโทรมาหาอาจารย์ยังไงครับ
ก็ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดแปดสอง
แปดแปดสอง
แปดห้าห้าเก้า
แปดห้าห้าเก้านะครับถ้าถ้าใครจะมาชม หินหินที่มีพลังงานหินที่มี ตามความเชื่อของอาจารย์นะครับนะ อาจารย์จะแนะนำให้ใครรู้จักคนหนึ่งเนี่ย
อ่าออกมาสองคนเลยครับนี่ครับที่ร้านมาเลยสองคนเลยญาติธรรม
ครับ อ่า ญาติธรรม
อ่าญาติธรรม
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าคนนี้ คนนี้เจ้าของนี่คือเจ้าของพระสมเด็จที่โบราณมากครับ
ครับ
หลายร้อยปี ตั้งแต่รุ่นอ่า
สมเด็จ
สมเด็จรุ่นแรกนะครับ
ครับผม
อ่านี่ครับแล้วก็ หลวงปู่ทวดครับอันนี้เขาก็ใช้กันมาตกทอดกันมา
ครับ ครับผม
นี่ครับ ทีนี้เขาก็มาไว้ที่ผมว่าเพื่อพลังงานเล็กๆจะเข้าเยอะๆเพิ่มขึ้น
ครับ ครับเพิ่มพุทธคุณ
ครับจะได้รวยเพิ่มขึ้นตอนนี้รถกระหรูครับรถแรลลี่ก็จะเอารถรถรถเบนซ์หรือเปล่า
นี่นะครับ
ครับ
พอใจละตอนนี้ก็
เข้าใจนะ
นี่
มีความสุขละ
นี่นะครับ
อันนี้ดีมากครับเป็นคนใจบุญ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์เบิร์ตครับ
ครับ
ครับรักษาแค่นี้ครับผม
ครับครับสวัสดีครับ